สิบเจ็ด มีพระกายทุกส่วนบริบูรณ์ดุจกายท่อนหน้าของราชสีห์ วงเล็บลักษณะที่สิบเจ็ด สิบแปด มีร่องพระปฏิคางเต็มเสมอกัน วงเล็บลักษณะที่สิบแปด สิบเก้า มีลำพระสอกลมเสมอกันตลอด วงเล็บลักษณะที่ยี่สิบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นมนุษย์ในภพชาติก่อน เป็นผู้หวังประโยชน์ หวังความเกื้อกูล หวังความผาสุก หวังความเกษม จากโยคะแก่ชนเป็นอันมาก ด้วยมนสิการว่า ทำอย่างไรคนเหล่านี้จะพึงเจริญด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ พุทธิ จาคะ โลกิยธรรม และปัญญา พึงเจริญด้วยทรัพย์และข้าวเปลือก นาและสวน สัตว์สองเท้าและสัตว์สี่เท้า บุตรและภรรยา ทาสกรรมกรและคนรับใช้ ญาติ มิตร และพวกพ้อง เพราะกรรมที่ได้ทำการสะสมพอกพูนเอาไว้ หลังจากตายไป ตถาคตจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ครั้นจุติจากโลกสวรรค์นั้นแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ จึงได้มหาปุริสลักษณะสามประการนี้คือ หนึ่ง มีพระกายทุกส่วนบริบูรณ์ ท่อนดุจกาย ท่อนหน้าของราชสีห์ สอง มีร่องพระปฏิคางเต็มเสมอกัน สาม มีลำพระสอกลมเสมอกันตลอด มหาบุรุษถึงพร้อมด้วยลักษณะเช่นนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระราชาจะได้ผลข้อนี้ คือ ไม่เสื่อมจากทรัพย์และข้าวเปลือก ไม่เสื่อมจากนาและสวน ไม่เสื่อมจากสัตว์สองเท้าและสัตว์สี่เท้า ไม่เสื่อมจากบุตรและภรรยา ไม่เสื่อมจากทาสกรรมกรและคนรับใช้ ไม่เสื่อมจากญาติ ไม่เสื่อมจากมิตร ไม่เสื่อมจากพวกพ้อง ไม่เสื่อมจากสมบัติทั้งปวง ถ้าหากว่ามหาบุรุษทรงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้กำจัดกิเลสได้แล้วในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้ผลข้อนี้คือ มีความไม่เสื่อมเป็นธรรมดา คือไม่เสื่อมจากศรัทธา ไม่เสื่อมจากศีล ไม่เสื่อมจากสุตตะ ไม่เสื่อมจากจาคะ ไม่เสื่อมจากปัญญา ไม่เสื่อมจากสมบัติทั้งปวง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกรรมที่สมควรกับมหาปุริสลักษณะเช่นนี้ไว้แล้ว พระโบราณกะเถระทั้งหลายจึงกล่าวคาถาประพันธ์ในลักษณะนั้นว่า พระมหาบุรุษทรงปรารถนาและหวังความสำเร็จประโยชน์ว่า ทำไฉนชนเหล่าอื่นไม่พึงเสื่อมจากศรัทธา จากศีล จากสุตตะ จากพุทธิ จากจาคะ จากธรรม จากคุณอันเป็นประโยชน์มากอย่าง ไม่พึงเสื่อมจากทรัพย์และข้าวเปลือก จากนาและสวน จากบุตรและภรรยา จากสัตว์สองเท้าและสัตว์ทั้งสี่เท้า จากญาติ จากมิตร จากพวกพ้อง จากพละ จากวรรณะ และจากความสุขทั้งสองอย่าง พระมหาบุรุษนั้นมีพระกายทุกส่วนบริบูรณ์ ดุจกายท่อนหน้าแห่งราชสีห์ มีพระศอกลมเสมอกันตลอด และมีร่องพระปฏิคางเต็มเสมอกัน ลักษณะทั้งสามนี้เป็นปุพพนิมิตอันไม่เสื่อม เพราะกรรมที่พระมหาบุรุษทำสะสมไว้ดีแล้วในกาลก่อน แม้หากพระมหาบุรุษทรงเป็นคฤหัสถ์ก็จะทรงเจริญด้วยข้าวเปลือก ทรัพย์ บุตร ภรรยา สัตว์สองเท้าและสัตว์สี่เท้า ถ้าทรงตัดกังวลเสียออกบวช จะทรงบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มีความไม่เสื่อมเป็นธรรมดา